ตำนานพระแสงขรรค์ชัยศรี พระขันเล่มเดียว บัญชาได้ทั่วอาณาจักร สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกรังสิมันนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราเกริ่นไปเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์แห่งศรียโสธรปุระทรงมอบพระแสงขรรค์ชัยศรีให้กับพ่อขุนผาเมือง พร้อมทั้งพระนามศรีอินทรบดินทราทิตนะคะ แต่เรื่องราวเนี่ยยังไม่ทันจะได้เล่าลงลึกไปถึงไหนเลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปเล่าตำนานแก้ว7ประการขององค์พระจักรพรรดิราช อันที่น่าจะเป็นเค้ารางของเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์และก็พิธีราชาภิเษกนะคะ ก็กินเวลาไปประมาณนึงแล้วค่ะ ก็เลยจะมาต่อเรื่องราวแบบจัดเต็มกันในคลิปนี้นะคะ เรื่องราวของพระแสงขรรค์ชัยศรีจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ มีการค้นพบศิลาจารึกที่วัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยนะคะ ระบุไว้ในจารึกนั้นว่า เมื่อก่อนผีฟ้า กษัตริย์แห่งศรียโสธรปุระ ทรงมอบพระนางสิขระเทวี และขันชัยศรีเป็นพระเกียรติแก่พ่อขุนผาเมืองค่ะ ซึ่งเมื่อลองเทียบศักราชกันแล้วนะคะ ในยุคของพ่อขุนผาเมือง พ่อขุนบางกลางหาว ก็ตรงกับศักราชที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมทรงปกครองอยู่ค่ะ ซึ่งในการมอบสิ่งของต่างๆนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างอาณาจักรขอมกับเมืองที่พ่อขุนศรีนาวนำถมทรงปกครองอยู่ค่ะ ซึ่งพ่อขุนศรีนาวนำถมนี้นะคะ ก็คือพระราชบิดาของพ่อขุนผาเมืองค่ะ โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะ ทรงพระราชทานพระธิดาก็คือพระนางสิขรเทวีให้เป็นพระชายาของพ่อขุนผาเมือง พร้อมทั้งมอบพระแสงขรรค์ชัยศรีและพระนามศรีอินทรบดินทราทิตเพื่อเป็นเกียรติแก่พ่อขุนผาเมืองค่ะ โดยหลังจากนั้นนะคะ เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้วค่ะ อาณาจักรขอมก็เหมือนจะเสื่อมอำนาจลงค่ะ ด้วยที่เมืองต่างๆนั้นก็เริ่มแยกตัวออกมาเป็นเอกราชแก่ตนเองค่ะ และในช่วงเวลานั้นค่ะ ก็เกิดกบฏขอมสบาดโขนลำพงขึ้นนะคะ ซึ่งขอมสบาดโขนลำพงนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าดาวจะหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าเป็นอีกตำนานหนึ่งได้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และเมื่อเกิดกบฏขอมสบาดโขนลำพงขึ้นแล้วนะคะ พ่อขุนบางกลางหาวผู้ปกครองเมืองบางยางนะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณอำเภอนครไทยของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ได้ส่งพระราชสารไปถึงพ่อขุนผาเมือง ซึ่งปกครองเมืองราชอยู่ค่ะ ทั้งสองพระองค์นะคะ จึงได้ร่วมกันปราบกบฏขอมสบาดโขนลำพงค่ะ เมื่อสิ้นกบฏขอมสบาดโขนลำพงแล้วนะคะ ก็มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีกันระหว่างพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวค่ะ โดยพ่อขุนผาเมืองนะคะ ทรงยกเมืองสุโขทัยให้กับพ่อขุนบางกลางหาวปกครอง รวมทั้งยกพระแสงขรรค์ชัยศรีและพระนามศรีอินทรบดินทราทิตให้กับพ่อขุนบางกลางหาวด้วยค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของราชวงศ์พระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยและพระนามพ่อขุนศรีอินทราทิตของพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสืบต่อราชวงศ์เรื่อยมา จนในยุคสมัยหนึ่งนะคะ ก็มีพระมหากษัตริย์พระองค์สำคัญพระองค์หนึ่งนั่นก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีค่ะ และพ่อขุนรามคำแหงก็ทรงเป็นพระอัยกาหรือว่าปู่ของพระยาลิไทย ซึ่งพระองค์ก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สำคัญอีกพระองค์หนึ่งของราชวงศ์พระร่วงเจ้าเลยนะคะ เพราะพระองค์ก็คือผู้ที่สร้างพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืององค์สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก และก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลกด้วยค่ะ และในสมัยของพระยาลิไทยนะคะ ก็มีการย้ายเมืองหลวงจากสุโขทัยมาอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ พอสิ้นรัชสมัยของพระยาลิไทยนะคะ แคว้นสุโขทัยก็เสื่อมอำนาจลงค่ะ พร้อมกับทั้งในช่วงเวลานั้นนะคะ กรุงศรีอยุธยาก็กำลังเรืองอำนาจภายใต้การปกครองของขุนหลวงพระง่วหรือว่าพระบรมราชาค่ะ จึงเป็นช่วงเวลาที่ขุนหลวงพระง่วจึงยกกองทัพมาพิชิตแคว้นสุโขทัยและสามารถพิชิตได้ที่เมืองพิษณุโลกนะคะ จึงเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่พญาลือไทย พระราชโอรสของพญาลือไทยนะคะ ได้ออกมาสวามิภักดิ์ต่อขุนหลวงพระง่วและมีการมอบพระแสงขรรค์ชัยศรีเป็นบรรณาการให้แก่ขุนหลวงพระง่วพร้อมทั้งกับยอมเป็นเมืองขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยานับตั้งแต่นั้นมาค่ะ นี่จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่มีการเปลี่ยนผ่านของพระแสงขรรค์ชัยศรีจากสุโขทัยมาสู่กรุงศรีอยุธยาค่ะ และในยุคสมัยของเจ้าสามพระยานะคะ ก็ยังไม่มีการบ่งชี้แน่ชัดนะคะว่าพระแสงขรรค์ชัยศรีที่มีการค้นพบอยู่ภายใต้กรุวัดราชบูรณะบริเวณพระปรางของวัดราชบูรณะข้างล่างนะคะ ที่มีการขุดค้นพบกันเนี่ยจะเป็นพระแสงขรรค์ชัยศรีที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่กษัตริย์แห่งศรียโสธรปุระมาให้พ่อขุนผาเมือง แล้วก็เรื่อยมาถึงจากที่พญาลือไทยมอบให้กับขุนหลวงพระง่วหรือไม่ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เจ้าสามพระยาทรงสร้างขึ้นใหม่เลียนแบบกับพระแสงขรรค์ชัยศรีนี้ ส่วนพระแสงขรรค์ชัยศรีนี้ก็ยังคงมีการใช้สืบต่อเรื่อยมาในยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะ จนมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารนะคะว่า หลังจากที่สิ้นรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระค่ะ ก็เกิดการแย่งชิงบัลลังก์กัน มีการต่อสู้รบราฆ่าฟันเป็นสงครามกลางเมืองกันอยู่หลายวันค่ะ แต่สุดท้ายเจ้าฟ้าผู้เป็นหลานไม่สามารถสู้ได้ค่ะ เขาว่าจึงได้ลักลอบนำเอาพระแสงขรรค์ชัยศรีนี้หลบหนีไปด้วยค่ะทำให้การเสด็จขึ้นครองราชย์ของเจ้าฟ้าพรนะคะ ไม่ได้มีพระแสงขรรค์ชัยศรีประกอบอยู่ในพระราชพิธีราชาภิเษกค่ะ แต่บ้างก็ว่าพระแสงขรรค์ชัยศรีนี้น่าจะหายไปหลังจากที่มีการเสียกรุงครั้งที่ 2 ในช่วงปีพ.ศ. 2310 ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีหลักฐานหรือว่าข้อบ่งชี้อะไรที่แน่ชัดนะคะว่าตกลงแล้วพระแสงขรรค์ชัยศรีที่มีการจัดแสดงอยู่ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาในปัจจุบันนี้ จะเป็นพระแสงขรรค์ชัยศรีที่มีการส่งต่อสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคพ่อขุนผาเมืองหรือไม่อย่างไรนะคะ หรือว่าของจริงนั้นจะ หายกันไปแล้วตั้งแต่การเสียกรุงครั้งที่ 2 แต่ว่าในยุครัชกาลที่ 1 นะคะ ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ก็มีการค้นพบพระแสงขรรค์ชัยศรีอีกครั้งที่บริเวณโตเลสาบหรือว่าทะเลสาบที่เมืองเสียมราชค่ะ ในการค้นพบนั้นนะคะ ก็ได้มีการนำมาทูลเกล้าถวายรัชกาลที่ 1 ค่ะ นับแต่นั้นมาค่ะ พระแสงขรรค์ชัยศรีนี้ก็คือหนึ่งในเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์อันสำคัญในการประกอบพิธีราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีค่ะ แต่ว่าเรื่องราวการค้นพบพระแสงขรรค์ชัยศรีในยุครัชกาลที่ 1 นี้นะคะ ก็สามารถนำมาเล่าเป็นอีกตำนานหนึ่งได้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมดาวก็เลยขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ Legend Insight ในคลิปหน้าค่ะ ดาวจะมาเล่าตำนานการค้นพบพระแสงขรรค์ชัยศรีที่โตเลสะเมืองศรีมราช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ถ้าอยากรู้ว่า Legend Insight คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องกด Subscribe ช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดีย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ